ทั้งหมดต้องวัทยาหัด เรียบอาวุธขึ้นอาวุธ เป็นไงวันนี้มาแบบเต็มยศ <laughs> ตัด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  ฮังฮัง what's up bro what's up ปิ้วเฮ้ยไม่ใช่ and what's up bro สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม PB อีกเช่นเคยนะฮะผมเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ารอบนี้ ผมมาแบบเต็ม <coughs> ผมมาแบบเต็มยศนะครับผมมาผมเลื่อนยศแล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ยศธรรมดาแล้ว
ว่า
คุณตำรวจพร้อมลงพื้นที่หัวหนึ่งเรียกหัวสองตอนนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ย อืมใจเย็นใจเย็นหนุ่มเย็นไว้เย็นไว้ โอ้ยไอ้เหี้ยมันโกงจังวะมันโกงกันไปแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย headshot headshot บักห่านี่มึงเด้ออย่าให้กูศูนย์เด้อมึงจะเฮ็ดหยังเอ้ยเขา นี่เจอ magazine สันกูอาจารย์ปะจ๊ะอาจารย์ปะจ๊ะ headshot เอ้ยไป กูอยากยิงไป มา เฮ้ยมีดอุ้ยเฮ้ยมึงนี่ มึงยิงมูกูมึงยิงมูกูกูยิงกูยิงมึงคืนอู้หุยเกินไปแล้วน้องมันเกินไปแล้ว ตายระเบิดเราดูมันมันตายระเบิดมันจะตายระเบิดตุ้ม <laughs> Come on man fuck the up fuck the up โอ้โหเก็บปืนผมอีกเย้ขอโทษที เชน headshot อ่ะผมเอาจริงละตอนนี้วันไหลลงพื้นที่ตากระทุนว้าว ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้เอ้ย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  โอ้โหเอาลูกพี่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหนึ่งสองตุ้ม <laughs> ไม่ตลกไม่ตลกน้องไม่ตลกไม่ตลกใครมันยิงจากไหนวะฮะซ่าอะไรขนาดนั้นวะ งานมีดงานมีดงานมีด headshot โอ้อย่างน้อยก็ตายยังมีเกียรติตายยังมีศักดิ์ศรี มัน เอาอีกสักดอกหนึ่งไหม ว้าย มึงสกัดดาวรุ่งทำไมวะเฮ้ย เจ๊
เอ๊ะอะไรคะเนี่ย
เจ๊ทำอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยผมได้เชน headshot อีกนะ การยิงปืนมาต้องยิงอย่างนี้ headshot บักฮาดิหัวระยะไกลใช่เลยกัน ดูสูตรผมนะสูตรผมเนียนตรงนี้พอมันย่องเดินมา เราก็จะเอามีดลอยหลังมันมันมา หันหน้ามาหากูสองคนเลย <laughs> เราชนะเว้ยจากที่เล่นมาหลายคลิปแล้วพร้อมลุยเฮ้ยเฮ้ย ใครอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอมีดหมอกูเนี่ยอปาติเทอปาติเทเทนะ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
โอ้ย ยิงยิงแล้วก็หนีบท เฮ้ยตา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  เริ่มตึงนะเกมนี้ค่อนข้างตึงนะทุกคนรัดเข็มขัดให้แน่นเพราะช่วงต่อไปผมจะบูพร้อมไปหนึ่งสองกูเองเพื่อน กูเอง กูเอง โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยโทนี่เอาหน่อย โอ้ double kill อีกห้าตัวเพื่อนมันจะชนะแล้ว เพื่อนห้ามตาย ห้ามตายนะเว้ย โอ้ อีกสองตัว กูเองกูจะพลิกเกมเองมึงใช่ไหมโอ้ ไอ้เหี้ย แพ้ มันแพ้ได้ไง สำหรับวันนี้นะฮะใครชอบก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าโทนะครับผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับอยากดูผมเล่นเกมไหนนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วก็ถ้าใครอยากเจอตัวจริงผมนะครับก็มาจอยกันได้ที่คอนเสิร์ต วันไลฟ์ นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับแล้วโอกาสหน้า เจอกันใหม่ครับ